สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ นี่เป็นบรรยากาศ จุด ก่อสร้างนะครับการขยายสะพานสายมิตรภาพเมืองบัวแคนดง นะครับ หลังจากที่ทำการ เจาะ นะแยกตัวสะพานออกไปแล้ว รถแมคโคร ขุดเปิดดินเปิดอะไรออกไปแล้ว นี่มาแล้วครับ รถตอกปั้นจันครับ นี่เป็นรถตอกปั้นจัน เข้าประจำการแล้วครับ ต้นแรกนะครับกำลังตั้งเลยครับ ต้นแรก เจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี สอง ก็เคลียร์พื้นที่ให้แล้วครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่ สายฝนกำลังโปรยปลายครับ แหม่ชื้นแฉะไปหมดเลย ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับผู้ปฏิบัติงานทุกๆท่านครับ ขอให้แล้วเสร็จไวๆครับ งานขยายสะพาน เปิดช่องเพิ่มนะครับ ขยายเป็นทางยาวนะครับ โอ้ลมแรงแล้ว ลมแรงแล้วตอนนี้ ตอนนี้รถแมคโครกำลังไปยก เสาเข็มมาอีกต้นนะครับ ท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมาแล้วครับโอ้ เคลียร์พื้นที่ไปด้วยครับรถแมคโคร รถปั้นจั่นนี่ลอยตัวแล้วครับ บีดตัวครับ เก็บขาค้ำด้านหลัง แล้วก็เก็บขาค้ำด้านหน้า นี่ครับเดินถอยหลังไปแล้วครับ โอ้ฝนมาแรงแล้วครับ สวิงตัวไปนู่นแล้ว โอ้ท่ามกลางสายฝนเลย ไม่รู้ว่าฝนตกอย่างนี้จะเป็นอุปสรรคให้กับ ทีมงานปั้นจันหรือเปล่านะครับ ซับธาดานะครับทีมงานซับธาดา แต่ว่าเป็นอุปสรรคสำหรับผมแน่นอนละครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับพักกันไปเพียงเท่านี้ครับ หลบฝนก่อน ลมจะพังแล้วครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ